ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิมตอนกินดีมีคุณค่าค่ะเพื่อเสนอเรื่องราวทางด้านอาหารและโภชนาการตามหลักการอิสลามค่ะและเช่นเคยค่ะท่านที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานครและวชิรพยาบาลค่ะและท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจินการดานะคะขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะประเด็นในวันนี้ค่ะจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารปิ้งย่างทอดอะไรพวกนี้ค่ะเขาบอกว่าทำให้เซลล์ในร่างกายเนี่ยเสื่อมแล้วก็มีผลทำให้เกิดมะเร็งหรือว่าโรคอื่นๆด้วยอะค่ะจะเรียนถามคุณหมอว่าวิธีการที่ ทานถูกต้องจะทำอย่างไรคะกับประเภทอาหารที่เราต้องหนีไม่พ้นอยู่แล้วอะค่ะ
คืออันนี้ค่ะเป็นอาหารแปรรูป อาหารทอดปิ้งย่างเนี่ยนะคะเป็นอาหารที่แปรรูปมาเพราะฉะนั้นอาหารแปรรูปเนี่ยมันจะไม่เหมือนอาหารสด
ค่ะ
ซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียก live food เนี่ย ถ้าเราไปอ่านในผลงานของ วิลเลียมแมคเคเลนเนี่ยนะคะซึ่งเป็นศาสตราจารย์นายแพทย์เนี่ยซึ่ง
ค่ะ
อันนี้เขาได้ตีพิมพ์แล้วเขาทำงานวิจัยด้วยเมื่อปีเมื่อห้าสิบกว่าปีมาแล้วเนี่ยเขาจะพูดเลยถึงเรื่องของ live food หรืออาหารสดเนี่ย นั่นก็คืออาหารสดเนี่ยเขาจะบอกว่า มันให้พลังกับชีวิต นะคะเพราะว่าอะไรมันมีเอนไซม์ เอนไซม์เนี่ยก็คือเอนไซม์ที่เราได้จากของสดนะพืชผักสดทุกอย่างเลยนะคะสดๆเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นพวกนี้จะให้พลังชีวิตแก่เราแต่ถ้าเป็นอาหารแปรรูปแล้วเนี่ยอย่างในกรณีเนี้ยเรานำอาหารสดเนี่ยแต่มาทำเป็นทอดปิ้งย่างถ้าเรากินเป็นประจำนั่นก็คือการขาดพลังชีวิตแบบเรื้อรัง
ค่ะ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราขาดพลังชีวิตแบบเรื้อรังเนี่ยมันจะเข้ากับกระบวนการที่เขาเรียกว่า cross link อ่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือปรากฏการณ์ธรรมชาติจริงๆแล้วมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะที่คนเราเนี่ยต้องเสื่อมสภาพไปนั่นก็คือ
ค่ะ
ขบวนการของความแก่ชราที่มันค่อยๆคืบคลานเข้ามาสู่มนุษย์เนี่ยซึ่งมันเกิดจากอะไรเกิดจากอาหารแปรรูปเกิดจากแสงแดดเกิดจากมลภาวะจากออกซิเจนจากรังสี
ค่ะ
ยู วี รังสีอัลตราไวโอเลตเนี่ยนะคะหรือแม้แต่สารเคมีต่างๆที่เราอยู่ล้อมล้อมรอบตัวเราในปัจจุบันเนี่ยค่ะทำให้เราเนี่ยเกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้เราเนี่ยแก่ชราที่เรียกว่าปรากฏการณ์
ค่ะ ที่เรารับ ค่ะ
cross link เพราะนั้นจะทำอย่างไรจะทำอย่างไรนั่นก็คือว่าเราต้องเป็น พยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่จะทำให้เราเนี่ยขาดพลังชีวิตแบบเรื้อรังนั่นก็คือหันมารับประทานพวกอาหารสด ผักดิบนะเคยได้ยินอย่างพวกเอสกิโมเนี่ยเขาเรียกคนกินดิบ
ค่ะ
นั่นก็คือคนที่กินปลาอย่างปลาเนี่ยเขากินปลาดิบอาจจะนำมาแค่ตากแดดตากแดดเดียวแล้วก็มามาทานเลยนั่นเขาจะได้เอนไซม์อย่างเต็มที่เลยเพราะว่าความร้อนเนี่ยแค่ห้าสิบสี่องศาเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำลายเอนไซม์แล้วนั่นเราจะเห็นว่ากระบวนการของการ
ค่ะ
ที่ทำให้เราเนี่ยไม่ชะลอความแก่ชราเนี่ยมันมาจากกระบวนการของการเราการที่เรามีเอนไซม์เนี่ยอย่างสมบูรณ์เพราะว่าถ้าเราไปกินอาหารพวกนี้เยอะๆเนี่ย
ค่ะ
เอนไซม์ในร่างกายเนี่ย มันไม่มีเอนไซม์ใช่ไหมคะพวกอาหารพวกนี้เพราะนั้นเราจะต้องไปอาศัยเอนไซม์ในร่างกายเนี่ยมาช่วยอย่างถ้าเรากินพวกผักดิบ
ค่ะ ค่ะ
ผักสดอะไรพวกนี้มันจะมีเอนไซม์ที่เราเรียกว่าเอนไซม์เซลลูเลสนะคะมาช่วยย่อยพวกเซลลูโลสพวกนี้ค่ะเพราะนั้นเราไม่ต้องไปใช้เอนไซม์ในร่างกายมาช่วยย่อย
ค่ะ
คือการที่จะหาเอนไซม์รับประทานง่ายๆเนี่ยเราลองเราจะดูเอนไซม์ง่ายๆที่เราหาได้อย่างส้มตำส้มตำเนี่ยนะคะเราจะพบว่าในมะละกอดิบเนี่ยมีเอนไซม์ปาเปน ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ที่หาง่ายๆมากเลยในส้มตำแล้วก็เป็นอาหารที่อร่อยด้วย มีเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยอย่างลิ้นคนไทยก็จะชอบ เพราะฉะนั้นพวกอาหารเหล่านี้มันก็คงจะพอหาซื้อได้ในบ้านเรา
ตามท้องตลาดเนี่ยค่ะคุณหมอคะแต่ความเร่งรีบอาจเป็นตัวแปรตัวหนึ่งทำให้เราเนี่ยหยิบฉวยอาหารสำเร็จรูปที่มีไว้ที่บริการเนี่ยเยอะมากในสภาพปัจจุบันซึ่งตรงนั้นเนี่ยอย่างที่คุณหมอบอกว่ามันรับสารพิษเลยสารกันบูดอะไรต่างๆที่เขาจำเป็นจะต้องใช้ในการประกอบตรงนี้เข้าไปเนี่ยซึ่งผลก็คือทำให้เกิดผู้ป่วยเพิ่มขึ้นใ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 นบ้านเราอะนะคะตรงนี้ก็อันตรายเหมือนกันและน่าเป็นห่วง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มากๆด้วยอะค่ะ
ค่ะ อย่างที่อาหารจานด่วนเนี่ยนะคะเขาเรียกอาหารขยะ
ค่ะ
อาหารจานด่วนเนี่ยเราเรียกฟาสต์ฟู้ดมันด่วนจริงแต่มันเป็นอาหารขยะเพราะนั้นเราจะดูว่าอย่างพวกอาหารขยะเนี่ยมีอะไรไก่ทอดมีเฟรนช์ฟรายมีทุกอย่างทอดหมด
ในของรอบตัวทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วแถมเอ่ออะไรเด็กๆจะชอบค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็จะเข้าสู่ปฏิกิริยาที่เราเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันนั่นก็คือการเติมออกซิเจนเข้าไป
ค่ะ
ในกระบวนการเผาผลาญของร่างกายที่เราเรียกว่าเมตาบอลิซึมซึ่งกระบวนการเผาผลาญอันนี้ค่ะเมื่อเผาผลาญมากๆขึ้นก็จะเกิดภาวะของอนุมูลอิสระซึ่งทำให้เราเนี่ยเกิดโรคต่างๆตามมาโดยเฉพาะโรคมะเร็งนะคะโรคของความชราซึ่งเซลล์มะเร็งเนี่ยมันพร้อมจะเติบโตได้ตลอดเวลา
หากแม้ว่าร่างกายเราไม่มีภูมิคุ้มกันที่เราสร้างเอาไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณหมอคะจะสังเกตว่าคนยุคปัจจุบันเนี้ยอายุแค่สามสิบนั่นก็มีโรคภัยไข้เจ็บกันแล้วอะค่ะแต่คนยุคก่อนๆเนี่ยกว่าจะป่วยกันได้ก็เผลอๆห้าสิบหกสิบก็ยังไม่มีไม่มีโรคอะไรเยอะแยะก็มีอะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับคือเขาแทบไม่ต้องดูแลอะไรเลยแม้กระทั่งเอ่อต้องต้องไม่ต้องดูแลอะไรมากแค่รับประทานอาหารตามระบอบประจำวันอย่างเงี้ยค่ะแบบนี้ก็น่าจะปลูกฝังตั้งแต่เด็กนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องรณรงค์ภายในครอบครัวซะก่อน
ค่ะ
จะได้มีสุขภาพที่ดีกันทั่วหน้าแบบนี้ค่ะ
ใช่ ก็ขอย้ำนะคะว่าในในเมื่อเรารู้ว่าปฏิกิริยาของการเกิดอนุมูลอิสระนั้นมาจากกระบวนการออกซิเดชันนั่นก็คือการเติมออกซิเจนเพราะฉะนั้นเราต้องกินอาหารหรือสารอาหารที่เป็นพวก antioxidant นั่นก็คือสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งพวกนี้ก็จะมีอยู่ในพืชผักที่มีสีต่างๆนะคะรวมทั้งพวกวิตามินต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A D E K แล้วก็พวกวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง อะไรพวกนี้ค่ะก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระทั้งนั้น
ค่ะ
รวมทั้งเกลือแร่แล้วก็แร่ธาตุที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างเซเลเนียมเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเป็นสารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
อิสระได้เป็นอย่างดี
ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณหมอคะขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนด้วยนะคะคุณหมอค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งค่ะแล้วเราไปเข้าสู่ช่วงของอาหารอร่อยครัวฮาลาลค่ะ